คิดว่าเส้นเลือดฝอยสมองแตก สงสัยเกิดจากวัคซีนมีหมอชื่อกรรชัยโทรเช็คหมดกลับมาทำงานบริหารกล้ามเนื้อมดดำคิดว่าเส้นเลือดฝอยสมองแตกเหตุทำงานช้าลงทำ MRI เผยผลตรวจสายน้ำเกลือคาแขนมาทำงาน มดดำคชาภาไม่ยอมขาดงานแม้ admit ไปหลังทำรายการแฉวันที่ สิบ กรกฎาคม หกสิบหก ก็กลับมาทำหน้าที่พิธีกรต่อในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม หกสิบหก พร้อมสายน้ำเกลือ พร้อมทั้งเล่าว่าเมื่อวานฉันคิดว่าน่าจะเส้นเลือดฝอยในสมองแตกไปถึงหมอจัดบอเข้า MRI เข้าอุโมงค์ก่อนเลย เพราะรู้สึกว่าในการดำเนินรายการมันช้าลงช้าลงช้าลงคำพูด ปากควบคุมไม่ได้เลยลองไป MRI ปรากฏไม่มีอะไรกลายเป็นเส้นประสาทอักเสบเป็น Bell's palsy โรคหน้าเบี้ยวครึ่งซีกมีอาการกล้ามเนื้อใบหน้าอ่อนแรงใบหน้าชาไม่สามารถยักคิ้วได้ตาปิดไม่สนิทหนังตาและมุม ปากตก เช้ามาฉันมีหมอชื่อกรรชัยกำเนิดพลอยระหว่างที่ฉันกำลังนอนหมอเขาบอกต้องออกมาพูด มันเป็นการบริหารกล้ามเนื้อ ถามว่าเกิดจากอะไร มันมีโอกาสเกิดจากอันแรก อันนี้ไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือวัคซีนที่เขาวิเคราะห์กันมาทำไมคนเป็นกันเยอะเหลือเกินเห็นว่าคนเป็นสโตรกกันเยอะอันที่สองเข้าข่ายฉันแล้วนอนน้อยคือนอนดึกนอนหลังตีสามตีสี่และนอนไม่หลับน่ากลัวไหม อาการที่จะเป็นอย่างแรกปากมันจะไปก่อนแล้วตาตกรักษาได้คนไปรักษาเยอะมากตอนนี้เป็นหลายร้อยแม้คนในวงการบันเทิงเราก็เป็นกันเยอะคาถาชินบัญชรกำลังรักษาอยู่แอร์สจวตคนที่พักผ่อนไม่เป็นเวลา การฝังเข็มช็อตไฟฟ้าช่วยได้วิตามินบีช่วยวันนี้กลับมาทำงานปกติแต่ต้องไป admit ฉีดยาให้ครบโดสคุณหนุ่มกรรชัยโทรไปเช็คหมดเลยจะต้องทำยังไงพรุ่งนี้กลับมาปกติทุกอย่างเมื่อก่อนเสียงแหบตอนนี้เสียงแหบน้อยลง